สวัสดีครับ อยู่ในรายการ Shot of Comment นะครับ ก็คืออ่าเป็น รายการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเอาคอมเมนต์นะครับมาตอบ เช่นอ่าคอมเมนต์ใน YouTube นะครับ คอมเมนต์ใน Facebook คอมเมนต์ใน TikTok นะครับ จะเอามาตอบแล้วก็ทำเป็นคลิปให้ดูนะครับ เช่นว่าถามมาว่าอ่า ถ้าคิวอยู่แบบนี้หรือวิธีแก้การออกคิวแบบนี้ทำยังไงนะครับ ผมจะคัดมานะครับ แล้วก็ทำเป็นคลิปตอบให้นะครับ จะได้เห็นภาพกันมากขึ้นนะครับว่าอ่ามันแตกต่างกันอย่างไร หรือวิธีที่อ่าควรใช้เป็นยังไงนะครับผม นะครับอ่าตอนนี้ผมก็ได้เลือกมานะครับสามคนนะครับสามท่านจาก YouTube นะครับผม ท่านแรกนะครับ ชื่อว่าน้ำเต้าหู้ปาต้องโกนะครับ อ่าตอบถามมาว่าผมส่งคิวตรงอกครับ ผมอวบๆเหมือนเหมือนพี่เลย คือหมายถึงอ่าอวบเหมือนผมนะ ใช้ร่อง ใช้ร่องใต้หัวนมล็อกคิวผิดไหมครับ เห็นอาจารย์บางคนบอกว่าต้องเหนือหัวนมนะครับผมอ่ะโอเค งั้นเดี๋ยว ผมตอบคอมเมนต์คนนี้ก่อนนะครับว่า ต่างกันไหมผิดไหมนะครับผมมาที่คนแรกนะครับก็เป็นคุณน้ำเต้าหู้นะครับผมคุณน้ำเต้าหู้ถามเรื่องอ่าคิวอยู่ใต้หัวนมนะครับ คือใต้นมนั่นเองนะครับ มาทีนี้เรามา ทำกัน นะครับ นี่คือคิวที่อยู่ใต้นมนะครับ ปัญหาอย่างแรกนะครับคือหนึ่งมันเมื่อยนะครับผมสองการเดินคิวนะครับ มันต้องกั้นหายใจเนาะไอเวลากั้นหายใจเนี่ยโอเคนะครับ แต่ว่าถ้าคิวมันขึ้นมาอยู่เหนือหัวนมนะครับ อย่างนี้นะครับผมมันจะทำให้เรานะครับออกคิวได้สบายกว่าคืออ่าตัวแนบอยู่กับคิวนะครับถ้าเอาคิว มาอยู่ใต้ราวนมนะครับเวลาออกนะครับอย่างแรกเจ็บ นะครับเราออก power เนี่ยเราเจ็บตรงซี่โครงแน่นอนนะครับเพราะว่าคิวเรานะครับมันไปโดนซี่โครง อย่างนี้นะครับอ่าอยู่ใต้ นะครับเห็นไหมครับว่า ช่วงบริเวณนี้มันกระแทกเข้าไปนะครับตรงนี้คือซี่โครงนะครับผมมันจะทำให้มือเรากระแทกซี่โครงซึ่งมันเจ็บนะครับผมอย่างที่สองนะครับ มันเกร็งเกินไปนะครับอย่างที่สามโอกาสที่ออกคิวเบี้ยวมีเพราะว่า อ่าถ้าเราเผลอหายใจนะครับตรงใต้นมเนี่ยเผลอหายใจ ตัวเรามันจะมีการขยับร่างกายนะครับเวลาหายใจเข้านะครับมันจะใหญ่ขึ้นนะครับผมพอมันใหญ่ขึ้นเนี่ย มันไปดันคิวออกนะครับอันนี้คืออย่างแรกที่อ่าถ้าเอาคิวนะครับไปอยู่ใต้ราวนมนะครับหรือใต้นมเนี่ย อันเนี้ยมันจะก่อให้เกิดว่าเราออกคิวเบี้ยวออกคิวผิดนะครับคือออกคิว ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันจะเบี้ยวนะครับโอกาสเบี้ยวค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เจ็บที่โครงค่อนข้างมากนะครับผมทีนี้นะครับมาดูอ่ารูปแบบของในการออกที่เป็นอ่าคิวอยู่ข้างอกนะครับคิวอยู่ข้างอก นี่นะครับอยู่ข้างอกสังเกตไหมครับว่ามันสบายกว่าถ้าลองทำตามดูนะครับแล้วลองสังเกตดูว่ามันสบายกว่ากันไหมนะครับ อ่า ทีนี้พอเราลองนะครับอยู่ข้างอก ถ้ามันสบายกว่านะครับอันเนี้ยแนะนำให้ใช้เพราะว่าการแทงสนุกมันไม่จำเป็นต้องเกร็งขนาดนั้นนะครับคือเราอาจจะเกร็งมากในช่วงแรกๆแต่ว่า อ่า ทำให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับออกธรรมชาติส่งคิวธรรมชาตินะครับเดินคิวธรรมชาติมันจะทำให้เราออกคิวได้ง่ายขึ้นมากกว่านะครับถ้าเรายิ่งไปเกร็งมันมากโอกาสเบี้ยวมันมีเพราะเราเกร็งกล้ามเนื้อนะครับพอเกร็งกล้ามเนื้อมากๆเข้ามันกลายเป็นว่า เหมือนออกคิวมันไปไม่สุดนะครับแล้วก็ทำให้ออกคิวมันตกด้วยนะครับนี่เป็นสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ว่าอ่าทำไมถึงให้ไปอยู่ใน position ที่อ่ามันค่อนข้างสบายนะครับผม นี่นะครับอยู่ข้างอก แล้วเวลาดึงข้างอยู่ติดกับอกนะครับข้างอกหมดเลยนะครับผม ดึงออกนะครับมันก็จะออกได้สบายนะครับสบายมากขึ้นนะครับ นะครับมาต่อที่คนที่สองครับขอสอบถามหน่อยครับผมเป็นคนตัวผอมสูงตรงอกผมอยู่ตรงนมพอดีผมอยากทราบว่าตรงอกต้องแน่นมากไหมครับอ่าหรือว่าแค่สัมผัสเบาๆเพราะก่อนหน้านี้ผมไม่เคยใช้อกล็อกเลยไม่รู้ว่าต้องเริ่มยังไงขอบคุณครับอ่าคือ อ่าพี่คนที่สองนี้น่าจะไม่รู้จักอ่าสี่จุดสัมผัสนะครับก็เลยไม่ไม่ อ่าไม่เข้าใจเรื่องการใช้อกล็อกเนาะนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้ดูนะครับว่าอ่าใช้อกล็อกยังไงนะครับผมเริ่มต้นด้วยวิธีแบบไหนนะครับ ต่อมานะครับเป็นคนที่สองนะครับ เป็นคนตัวสูงอ่า อ่าตรงอกผมอยู่ตรงนมพอดีอยากทราบว่าตรงอกต้องแน่นมากไหมครับหรือสัมผัสเบาๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยใช้อ่าล็อกคิวเลยนะครับโอเคมา ทีนี้ผมจะให้เห็นจากด้านหลังก่อนนะครับ อันนี้คือผมปล่อยธรรมชาตินะครับคือหมายความว่า อ่าผมสาวคิวธรรมชาตินะครับไม่ได้เก่งผมแค่สัมผัสนะครับผม นะครับ อันนี้คือส่วนที่ผมแค่สัมผัสมันนะครับทีนี้ ถ้าผมล็อกให้มันนะครับแน่นมากขึ้น โดยการที่ผมเกร็งนะครับดึงเข้าหาอกให้แน่นขึ้น นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับว่า เบี้ยว นะครับ ลูกมันจะเบี้ยวโดยทันทีอ่ะ เดี๋ยวผมจะสาธิตเป็นลูกนี้แทนนะครับ อันนี้สบายๆนะครับ นะครับผมอันนี้คืออ่าตัวนะครับก้มไปหาคิ้วโดยปกตินะครับ อ่าตรงนี้นะครับ อ่าลูกนี้ผมวางคิ้วนะครับวางตำแหน่ง เข้าเหลี่ยมนะครับ นี่นะครับคือวิธีหนึ่งนะครับที่อ่าเราก้มไปหาคิ้วนะครับและแค่ให้มันสัมผัสก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องแน่นมากขนาดนั้นนะครับคือ คิวเนี่ยมันล็อกไว้อยู่แล้วคือเรามองเหลี่ยมนะครับเราล็อกเหลี่ยมของเราไว้อยู่แล้วเราแค่ก้มไปหามัน นะครับพอเราก้มไปหามันเนี่ยคิวมันจะเดินนะครับ จะเดินทางโดยที่มันติดอกโดยธรรมชาตินะครับไม่ใช่แบบเหนียวแน่นหรือไม่ติดจนแบบมันเกร็งอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ มันแค่จะสัมผัสนะครับบริเวณอกนะครับผมจะเป็นคนสูงหรือจะเป็นคนที่เตี้ย อ่าตรงเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ position ของคิวนะครับตำแหน่งของคิวเนี่ยมันจะไปอยู่ส่วนตรงไหนของอกเท่านั้นเพราะว่าอย่างแรกคือสิ่งที่เราก้มไปนะครับความสูงของเราสูงมาก ก้มไปได้แค่ไหนนะครับอันนี้คือวิธีวิธีหนึ่งแต่ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นอ่าคนที่เล่นแล้วเข้าใจ four contact point นะครับคิวจะอยู่เหนือนะครับเหนืออกนิดนึงนะครับคือช่วงอกบนนะครับไม่ได้เหนือแบบขึ้นอย่างนี้นะแค่อยู่ในช่วงอกบนเท่านั้นเองนะครับคือเหนือหัวนมขึ้นมานะครับ แล้วมันแค่สัมผัสเบาๆนะครับผม ครับผมสำหรับคนที่สามนะครับคุณอาเธอร์ขอวิธีแก้ speed คิวเร็วแล้วไม่ตรงหน่อยครับต้องทำอย่างไร อ๋ออันนี้อ่าบอกคร่าวๆครับว่า เราต้องเริ่มจากการที่ ซ้อมนะครับซ้อมออกคิวช้าๆนะครับออกคิวช้าๆคือออกให้ สี่จุดสัมผัสเนี่ยมันออกไปตรงก่อนนะครับจะคล้ายๆกับพี่คนที่สองนะครับแต่ว่าเราต้องพยายามซ้อมมันเรื่อยๆนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อมันเกิดความเคยชินและเพื่อให้เรานะครับรู้จักตำแหน่งอ่าท่ายืนหรือการแทงของตัวเองนะครับหรือว่า position ตัวเองแบบเนี้ยอ่าเราต้องรู้ก่อนนะครับแล้วก็ ซ้อมเรื่อยๆนะครับแล้ว เพิ่มจากอ่าเราออกช้าๆนะครับค่อยๆแรงขึ้นค่อยๆแรงขึ้นแต่ไม่ถึงกับกระแทกนะครับอันเนี้ยมันจะเป็นการใช้ speed คิวนะครับถ้าเราออกกระแทกเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้มันเป็นการเหวี่ยงนะครับอันนี้ต้องแยกออกก่อนนิดนึงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปทำให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับมาต่อพี่คนที่สามนะครับพี่คนที่สาม อ่าขอวิธีแก้ speed คิวเร็วและให้ตรงมากขึ้นหน่อยนะครับอ่าอยากให้ตรงมากขึ้นเนี่ยมีวิธีเดียวคือการฝึกซ้อมนะครับผมถ้าพี่แยกคำว่า speed คิวกับกระแทกออกนะครับพี่ต้องฝึกซ้อมเรื่อยๆนะครับพี่อาจจะแบ่งอ่า การออก speed เนี่ยเป็นกี่ระดับก็ได้อย่างผมหลักๆเริ่มแรกจะใช้สามระดับนะครับคือเบากลางและก็เร็วนะครับฝึกแบบนี้เรื่อยๆคือเริ่มจากนะครับฝึกการออก speed คิวเบาๆนะครับ อันนี้เป็นออก speed คิวเบานะครับ นี่เป็นออก speed คิวกลางๆ นะครับ คือผลที่แตกต่างคือแค่เราพับแขนเร็วมากขึ้นนะครับ อันเนี้ยมันก็จะ speed เร็วมากขึ้นแล้ว ทีนี้นะครับถ้า speed คิวเร็วเลยนะครับผม speed คิวเร็วนะครับ นี่นะครับ speed คิวเร็ว วิธีแก้นะครับที่จะทำให้ออกคิวตรงมากขึ้นคือหนึ่งเราต้องฝึกซ้อมบ่อยๆสองเราต้องแยก speed คิวเร็วกับกระแทกให้ออกนะครับผม ถ้าพี่ แยกกระแทกออกนะครับ อันนี้ผมจะแทงจุดเดิมนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้เป็น speed คิวใช้เป็นออกกระแทกนะครับ เห็นไหมครับว่าขาวไม่ได้ทำงานนะครับ มันอาจจะมีการกระโดดหน่อยนึงนะครับเวลาแทงโดนนะครับคืออย่างเช่นว่า แทงกระแทกลูกขาวนะครับไปหาลูกเป้า ขาวจะมีแรงเขาเรียกว่ากระทบแรงมากกว่าแรงแรงมากเกินไปทำให้ขาวมันกระโดดนะครับอันเนี้ยเป็นกระแทกนะครับผมทีนี้ เรื่องการออกคิวให้มันตรงมากขึ้นเนี่ย มันแยกออกแล้วอย่างหนึ่งนะครับคือต้องแยกว่าระหว่างอ่า speed กับกระแทกทีนี้เรื่องสี่จุดสัมผัสนะครับ four contact point เนี่ยอันนี้ก็สำคัญคือถ้าเราไม่รู้จักอ่าสี่จุดสัมผัสนะครับมันไม่สามารถล็อกคิวได้ทำให้อ่าเราออกคิวไม่ตรงนะครับผมคือถ้าสี่จุดสัมผัสเนี่ยที่เขาเรียกกันเนี่ยครับมันเป็นการล็อกคิวนะครับผมล็อกคิวไว้ที่อกไว้ที่สะพานมือไว้ที่มือไว้ที่คางนะครับถ้าตรงเนี้ยยังไม่รู้จักผมแนะนำให้ไปที่ดูอ่าสี่จุดสัมผัสก่อนนะครับเพราะมันสำคัญในการที่ทำให้ออกคิวตรงมากขึ้นนะครับผมแต่ทีนี้ ถ้าสี่จุดสัมผัสยังไม่แข็งแรงนะครับคืออ่า position ของเรายังไม่แข็งแรงพอ ยังไม่รู้หลักตัวเองพอ เวลาออก speed คิวเร็วนะครับทุกคนนะคือหรือจะออก power เยอะๆมันจะแทงงัดหมดนะครับแทงงัดหมดทุกคนแน่ๆนะครับทีนี้พอการที่เราแทงงัดมันเป็นแรงเหวี่ยงซึ่งโอกาสตรงมันไม่มีนะครับผมโอกาสตรงเนี่ยยากมากๆนะครับเผื่ออาจจะมีฟลุกโดนบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ทีนี้ว่า อ่าถ้าจะแทงงัด แรง speed คิวและงัดอันนี้มันอยู่ที่การฝึกซ้อมเข้าไปอีกว่าเราซ้อมแบบนี้มาหรือเปล่านะครับถ้าเราซ้อมแบบนี้มาโอเคแทงได้แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ซ้อมแบบนี้แล้วเรา ใช้ใช้เป็นแรงงัดหมดทุกอย่าง อันเนี้ยลูกมันจะมีกิน side โดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ลูกแทงไม่ตรง นะครับผมวิ่งไปไม่ตรงมีติด side นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ ต้องลองไปต้องฝึกมากขึ้นนะครับ ต้องลองไปแทงดูแล้วลองไปฝึกดูนะครับว่า เราอะแทงใช้เป็น speed ใช้เป็นกระแทกหรือเราใช้เป็นงัดนะครับผม อันนี้ต้องไปจับจุดตัวเองด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Shot of Comment EP หนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆสามคนที่ผมได้คัดมาตอบเนี่ยผมหวังว่าอาจจะได้ความรู้ไปบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ที่ผมเลือกตอบแบบนี้ เพราะว่าอ่าบางทีผมพิมพ์ตอบแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ดูแบบเป็นคลิปน่าจะเข้าใจได้มากกว่านะครับผม หากใครนะครับที่ อยากจะ สอบถามนะครับ ก็ลองพิมพ์มาใต้ YouTube ก็ได้ครับ หรือจะคอมเมนต์ไว้ที่ Facebook หรือส่ง message มาที่ Facebook หรือว่าจะ คอมเมนต์ไว้ที่ TikTok นะครับ ก็สามารถส่งมาได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะครับผม หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
To the light, lost in the sound, sound, into the light now. To the light, lost in the sound.